เออ perk
Engine
โอเค search perk สิเอ่อ unlock ไม่ได้
อ๋อ
เราเราน่าจะมีคนละสิบบาทไป
ใช่มีอยู่สิบบาท
น่าปลดได้ perk หนึ่ง
เล่นแบบ tutorial ก่อนละกันนะ
ใช่
โอเคเอานี่อะไรกันนี่เข้าในเรื่องเกมแล้ว
จุดประสงค์คือเราต้องจุดเทียน
ไอ
จุดเทียนในโต๊ะนั้น
เฮ้ยภาษาญี่ปุ่นอ๋อไม่ใช่นึกว่าภาษาเกาหลี
อ๋อคือคือ
เอ้าแกอยู่ไหนกันนะอยู่อยู่แยกกันเหรอ
เมื่อกี้มัน prologue
อ่ามันเป็นอะไรวะ
หรือป่ะ
เออ
เออเมื่อกี้มันเป็น
ลูกกด
prologue
ฮึบ
ใช่ไหม
ไม่รู้
ใช่ไหมอยู่
ไม่ไม่มา cutscene ใช่ปะ
อยู่แยกกันป่ะ
cutscene
โอเคได้
เอ้าเหรออยู่นะคัสซิ่งกันเหรออ๋อตกใจหมด
นี่ไง
โอ้พี่พี่ก็กดไวเกิน <laughs> ไม่สนไม่ไม่สนใจอ่าน
ไม่ได้อ่านละ
cutscene สักหน่อยอะเกมเรื่องอะ
When
เวลาเวลาเป็นของมีค่า
When you see the paper so go to emergency I walk around after we separate เมื่อเรามองไปรอบๆหลังจากที่เราแยกกันก็คือมองหาไอ้ป้าย exit เอาไว้เหรอ Don't make a noise two people what โอเค
อ๋อ
The two people what I had a neck on part in front of me
ทำไมเมื่อ กี้ทำไมเมื่อกี้ไฟดับอ๋อนึกว่าจ้าจอมืดไฟดับ
หลอนว่ะ
Heartbeat ว่ะ control
ปิดไฟได้ปะแต่ถ้าไม่ปิดไฟมองไม่เห็นอะไรเลย
อ๋อ Heartbeat ขึ้นเร็วอ่ะ
โอ้เฮีย <laughs> เอ้ยทำไมมันถึงมีซามูไรอยู่ในโรงเรียนได้วะ
อ้าวทิ้งลงพื้นไปแล้วทำไงอะ
เอ้ยอันนี้กันเอ้ยยาฆ่าตีนี่นะ
ผมเก็บไว้แล้ว เขาบอกว่าถ้าเราเดินผ่านไอ้นั่นอะไฟอาร์มอะมันจะไอ้นี่
ดูนี่ดิดูนี่ดิ
มันจะมันจะมีเสียงดัง
เต็มห้องเลยอ่ะ
ผมนี่กะเอาตายเลยมันเปิดไฟก่อน
นี่แน่
เฮ้ยใครพิมพ์คอม
ไม่ไม่ไม่เอ้ยดูให้หน่อยดูให้หน่อย
บาริเคด
มีตัวมาป่ะมีตัวมาป่ะวะ
มีครับผม
ไม่มีเออมันมองหน้าผมมันมองหน้าผม
เหี้ยเอ้ยมา
มองหน้าเหรอ
อ๋ออ๋อถ้าโดนมันมองนะค่าตีรถครับผม
อ๋อ เก็บกินยาละ
อ่ะกินยา
Don't run Don't run เขาบอกว่าห้ามวิ่งห้ามวิ่งในคอริดอร์
กล่องอยู่นู่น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 แล้วดูแล้วดูนู่น
เฮ้ย ไม่ไม่
<laughs>
มันวิ่งมาแล้ว
ตัวผีมาเหรอ
ต้องไปทางไหน Don't run in corridor
เขาบอกว่าห้ามวิ่งอ่ะ
เราจะไม่
เฮ้ยมันเดินมา
ห้องศิลปะโอ้ยหลอนอะรูปอะไรอะ
ไม่ไม่ไม่มันต้องไม่ไม่มันต้องมันต้องมันต้องไปที่โน้ตบุ๊กอันนั้นน่ะ
อย่าจับกูนะ ใช่ต้องต้องไปต้องไปด้วยกับเทียนด้วยสามเล่ม
โหแล้วดู
โอ้ยซานิ
แล้วดูรูปภาพ
sanity เราเหลือน้อยมากด้วยนี่นี่นี่มานี่มานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อนนี่มันมีอันนี้อยู่จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วปึ๊กโอเค
ทำไม
อ๋อเราไปนู่นนู่นเลยไปนู่น
อ๋อแค่บอกทางออกเฉย
นี่ไงนี่ไงเราก็
นี่ห้องแอบห้องจุกเราต้องหาเทียนนี่ล็อกผมมีกุญแจโอเคเปิดได้ละเนี่ยมีมีโน้ตบุ๊กอีกอันนึงเอ้ยรูบัสเต็มเลยหยิบได้ด้วย
เฮ้ยเอ้าโอ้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 ได้อันเดียว
มันคือเอาไปทำอะไรโยนใส่ผี
โยนอัดผีครับผม
โอ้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 ค่ะ
เฮ้ย
โอเค
เออ
เออชัว
นี่อัดวิดีโอไว้
เขาบอกว่า Don't run in corridor ว่ะอย่าวิ่งว่ะ
ใช่ถ้าวิ่งแล้วมันจะนั้นติดสัญลักษณ์
โห
ว้าย
เฮ้ยไอ้บ้านี่ไม่ใช่แหละไอ้ไอ้นี่มันฟันนัดเดียวตายระวังระวัง
โอ้ยจะตันให้หน่อย
เอ้าไปไหนกันแล้วอ่ะ
เฮ้ยผมวาร์ปหนีได้วะผมมีไอเทมวาร์ปหนี
นี่ผมมีเครื่องราง
เครื่องรางวาร์ปหนี
เอ๊ะฉันอยู่ที่เดิมอะฉันไปไม่ได้เอือ
ผมมีเครื่องรางอะไรไม่รู้อะกดกดแล้วมันวาร์ปอะ
ตาย อ๋อโอ้โหต้องมา respawn ที่เดิมอีกแหละโอ้ยเบื่อใช่ไหมเลิกเล่นดีกว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมอยู่ผมอยู่หันหันขวามาเอา
ไม่ใช่ เขาตายอะดิ
วิ่งตาม ใช่ใช่ผมอยู่จุดเกิดเนี่ย
เอาเหรอ Voting Voting มาเกิดเหมือนกันเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมใช้อันนี้ผมใช้เครื่องรางวาร์ปมา
ไปไปไป
โอเคไปเครื่องรางเหมือนกันแล้วกันวาร์ปเลย <laughs> วาร์ปมาห้องแรกเลยเครื่องราง
ใช่ มีเข็มทิศอะแต่ผมไม่รู้ว่าเข็มทิศมันจะนำเราไปไหน
ว่าแต่วิ่งไม่ได้แล้วว่า
ทำไมอะ
ต้องรอเกตอะต้องรอเกต
ไม่ไม่ของผมเอ่อค่ายตีไม่มี
ใช่ใช่ระวังโดนหลอกนะถ้าวิ่งเจอหน้าผีก็คือโดนเลย
เมื่อกี้แม่งโอ้โหผมเจอเทียนแล้วมันสับตัวมาเลย
ช่วย mark หน่อยครับว่าอยู่ไหนกัน
อันนี้ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่
อ่ะ
ก็นี่ไง เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
โอ้ยระวังยักษ์ยักษ์อยู่ข้างหน้า เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
โอ้แล้วสภาพเหมือนจะวิ่งไปโดนวิ่งไปเจอเลยวะ เอา
กดค้างกดค้าง ทำไมนะผมจุดเทียนอยู่ เรียบร้อยสอง ทำอะไรอ่ะ
เบรกเบรกมันเบรกได้
เราต้องมาเบรกทีละอันอ๋อเราเราทำมาทำ shortcut ปะ
อุ้ยเหี้ย
ใช่ใช่
ก้มไว้ก้มไว้
อืมปลาใส่เลย
อ๋อถ้ามันสองคนมันก็จะเร็วขึ้น
ทำไมอะทำไมเฮ้ยทำไมกูถึงโดนคนเดียวอีกแล้วอะ
เราต้องไปที่ประตู
อืมปลาเลย แล้วแบบ ไฟหมดแล้วด้วยอ่ะเออมองไม่เห็นอะไรแล้วอ่ะ
อยู่ไหนอะ
ยืนมองพีอยู่อ่ะแบบทำผมทำอะไรไม่ได้แล้วไฟไม่มีอะไรไม่มีเลย
ให้มันหลอกดิไป
ยักษ์อะ
เอาฆ่าทีฮะฆ่า เอาไม่ฆ่าด้วย
เดินผ่านดิ
โอเค respawn เออ
อ๋อ
เวอร์ติน
เกิดใหม่แล้ว
ผมก็ว่า
ฮะ
เฮ้ยไฟฉายใคร
โอเค
ตายเหรอ
เออทางนั้นมีสมุไรอยู่ครับอย่าไปน่าจะดีกว่านะ
ตายเหรอตายเหรอ
อืม
ขนาดเดินมาแล้วเนี่ย
ต้องไปว่ะคน ต้องไปต้องไปเป่าเทียน
เวอร์ตินอยู่ตรงไหนอะ
อย่าเปิดนะ
ซามูไร
สมุไรในห้องแล้ว
เวอร์ตินอยู่ตรงไหนเนี่ย
ผมรอมาแล้วผมรอไปแล้ว
เอ้ยเอ้ยเราเห็นว่าเราเห็นใครวะเราเห็นเราเห็นออร่าใครสักคน
มาแดงมาแดงมาเลย ตรงนี้มีผีนักนักวิทยาศาสตร์ลง ผีหุ่นอะ
โอ้โหเธอ แป๊บหนึ่ง
สุดท้าย สุดท้ายคือพวกเราสุดท้ายคือพวกเราแบบ
ฉันไปไม่ได้ฉันไปไม่ได้ฉัน ฉันไปไม่ได้ อีซามูไรมันอยู่แถวนี้
เข็มทิศนี่มาไปทำอะไร
โอ้ไอ้นั่นไม่ใช่นะ <laughs> ก็ก็ชมรมแบบอารมณ์แบบชมรมเอ้ยเทียน
เฮ้ยเฮ้ยเอาเลยเอาเลยเอาเลยเราครบแล้วเราครบแล้วเราต้องเราต้องเคลียร์โต๊ะก่อนมันต้องเคลียร์โต๊ะก่อนต้องเคลียร์โต๊ะก่อน
เอาไม่ได้ อ๋อเคลียร์ช่วยกันได้โอเค
ใช่เดี๋ยวมันจะเร็วขึ้นปักเออช่วยกันปิดตัวเทียนโอเคเอ้ยมีเวลาบอก
โอเค
โอ้ยไม่ไหวแหละ
แล้ววิ่งไปไหนแล้ววิ่งไปไหนโอ้ยไอ้ข้าเออเราข้างหลังนะเราข้างหลังไอ้ไอ้ไอ้
โอ้ขอบคุณมาก
ข้างหลังซามูไรครับ
เจอเพื่อนแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ผมข้างหลังซามูไร
ไปที่ mark ไปที่ mark
รอด้วย
มันมีเวลาบอก
ป่าบ้านเลย
มาบาเลยไปแล้วไม่อยู่แล้ว
เอใช้สตาร์นี้อันนี้หมด stamina หมด
อ่า
มันจะมีห้ามวิ่งนะระวัง
อ๋อ
โอ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ห้ามวิ่ง
ใช่ใช่ใช่
ไปไหนต่ออะ
อุ้ย เหี้ย
mark mark
มาร์คมาร์คคือตรงไหน
mark ขาว mark ขาว
เฮ้ยระวังนะมันมัน
ไม่เห็น
แดงให้
มีผีมันมีผีระวังด้วย
ผม mark ให้แล้วผม mark ให้แล้วผม mark ให้แล้ว
โบโมนาลิซา
เย่เย่
โอ้ยไปทางไหนวะเนี่ย
เอ่อตรงตรงไปครับผมตรงไปเลยตรงไปตรงนั้นแหละโมนาลิซากำลังมา
จุกจุกจุก
อ่าล้มเลย
โอ้ยเลิกเล่นแล้วแม่งกู
โมนาลิซา
เมลิซา
โอ้ยต้องวิ่งใหม่เหรอไม่เล่นได้ไหมอะไม่ไม่แล้วเราอะแล้วเราไม่เห็น mark เว้ยแก
เออผมก็ไม่เห็นมาผมวิ่งตามวิ่งตามเข้ามา
เออเออเข้าใจแล้วกูเลิกเล่นแล้วไม่เอาแล้วกู <laughs> น่ากลัวว่ะเกมเหี้ยอะไรวะเนี่ย Back to lobby เอาไม่ได้อีกเออได้แล้วนี่
เออเกม เกมมันเน้นที่อันนั้น